สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำชาไทยชาเขียวบุกไข่มุกบราวน์ชูการ์พร้อมดื่มนะคะ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของชาแดงค่ะ ก็จะเป็นชาตรามือนะคะ แล้วก็ชาตรามังกรบินค่ะ มาดูส่วนของชาเขียวกันต่อค่ะ ส่วนชาเขียวนะคะ เราก็จะใช้ชาตรามือเหมือนเดิมค่ะ ชาเขียวนะคะ เราจะไม่ผสมเหมือนชาแดงนะคะ สำหรับชงชาเขียวนมนะคะ ก็จะมีนมข้นหวานนะคะ นมข้นจืด นมสดรสจืด น้ำตาลทราย ก็จะมีบุกไข่มุกกลิ่นบราวน์ชูการ์ของติ่งฟงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ถุงกรองค่ะ อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นใส่ชาตามือลงไปสามช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยชาตรามังกรบินนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำร้อนลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ยกถุงกรองขึ้นนะคะ จากนั้นใช้ช้อนคนนะคะ ให้น้ำร้อนซึมไปในใบชาอย่างทั่วถึงค่ะ พักชาไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วนะคะ แล้วก็มาบีบเอาน้ำชาออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะได้น้ำชาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ เรามาทำส่วนผสมของนมกันต่อค่ะ นมข้นหวานนะคะ หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ นมข้นจืด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ นมสดรสจืด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะใส่น้ำตาลทรายลงไปสามช้อนโต๊ะค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายดีเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่นมที่เราผสมเมื่อสักครู่ลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อด้วยชาเขียวนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใส่ชาเขียวลงไปหกช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ยกถุงกรองขึ้นค่ะ เราก็จะได้น้ำชาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ สามช้อนโต๊ะเหมือนเดิมค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ทำเหมือนกับชาแดงเลยค่ะ เราก็จะได้ทั้งชาไทยแล้วก็ชาเขียวเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาเตรียมบุกไข่มุกบราวน์ชูการ์กันค่ะ แล้วก็ขวดขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ นั้นนะคะ เราก็มาเตรียมกรอกใส่ขวดกันได้เลยค่ะ นั้นนะคะ ตักบุกไข่มุกบราวน์ชูการ์ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ตามชอบเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ก็กรอกชาลงไปได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ได้ทั้งหมด หก ขวดนะคะ ก็จะเหลือนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะปิดฝานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชาไทยชาเขียว บุกไข่มุกบราวน์ชูการ์นะคะ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ